สวัสดีจ้า พ้อกับช่องแม่เขียวพาเลาะเนาะ หาเห็ดคือเก่าจ้า
โอ้ย ว่าจังซี่ คนได้แล้วก็โทรไปบอกเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่น
เก่าเด้อ คันเอา เอิ้นเจ้าเอาหลายกว่าเก่า คันเอาต่อเก่า ได้กินตำ
งามคัก สองดอกใหญ่ๆ เลย ดอกงามคัก แปนคักมาเนี่ย แก่น เอาเด็ดเอาเลยมา แก่นขอเหรอ โอ้ย มันย่างสวย ตั้งแค่แลอยู่ น้อยหนึ่งพี่น้อง ย่างกายแล้ว งวกหลังเบิ่ง นี่ เดี๋ยวมา ฮะ พ่ออยู่ ดอกดำคือให้ก้อยได้บ่หันเลย งามคัก นี่แหม เหี่ยอีหลีเหรอ นี่ ดอกสวยเลย พี่น้อง เผิ่งตองหนึ่งดอก ดอกงามคัก น้องว่าพี่น้อง อะไรนี่ โอ้ เน่าแล้วค่ะ บ่เอาดอก เนาะ บ่งามดอกค่ะ แต่ว่าก็โอเค เฮ้อ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดบ่ได้ คาใบตองพี่น้อง มันขวางทางเหรอ นี่ไง
แล้วฝ่ายอยู่หม่องข่อยเคลียร์กว่า
สอง กีอีหลีนี่ นี่กี นี่ก็กี
โอ้ย ดอกงามตัวเหรอ
กีพอคำนึง
ข่อยก็อยู่หันว่าหัน
เป็นๆ เลยพี่น้อง ดอกจูม น้องว่าพี่น้อง ดอกนี้ดอกโต ขาไม่ใส่ โอ้ย เน่า โอ้ เอาบ่ได้แล้วค่ะ เน่าแล้ว เห็ดขาวพี่น้อง เก็บเน่าพี่น้อง เอาคือเก่า สองดอกพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่แก่นี่ สองดอกคุณอีกดอกหนึง
อืม
ขอยางออกไปป้องพูนขอยว่าได้มาพี่ขอยางบ่ฮอด
ใครจะไปป้องเลย
นี่น่ะเนี่ยป้องก้องป้องก้องสิฮอดกกใหม่กก
ออกเบิดแม่แถวนี้
นี่แต่งามพร้อมแก่นขอดอก ดอกน้อยก็ของเจ้า ยางลบมาจากเจ้าจังได๋ สองดอก
ขนาดกลายไปแล้ว
ไกลไปแล้ว นั่นแหละขอยางไปซอยนั่นบ่ได้ขึ้นมาฮอดพี่จังว่า เผือกอีหยังบ่พี่น้อง เผิงนี่พี่น้องเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิง เออสองดอก แปนเถิดเถิด อีกสองดอกพี่น้อง เรียงกันเลยค่ะ สองดอกเลย